สวัสดีค่ะ SYS ชีวิตติดซีรีส์นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ปี 2025 นะคะ 2568 นะ ปีใหม่ก็กลับมากับซีรีส์จีนนะคะ ซีรีส์โรแมนติก ดราม่าเล็กน้อยนะคะ ของเหล่าต้านะ ซีรีส์ของหลี่เชี่ยนนะคะ ในวันที่รักผลิบานค่ะ เป็นซีรีส์นอกกระแส ซึ่ง on ที่แพลตฟอร์ม WeTV นะคะ WeTV ที่เดียว เพียงแต่ว่า WeTV ไม่ยอมเอามาโปรโมทนะคะ คือจริงๆมันน่าจะเป็นซีรีส์ปีที่แล้วหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแอบดูปีที่แล้วนะ ก็ตอนที่ on ใหม่ๆเลยนะWeTV ไม่ยอมโปรโมท ไม่เอามาหน้าแรกด้วยนะคะ ก็นะเห็นอยู่แค่แวบๆ แล้วเวลาทุกวันนี้เวลาจะดูต้องไป search อะค่ะ ต้องเก็บเอาไว้ใน list ของเรานะคะ นักแสดงเด่นๆนะในวันที่รักผลิบานนะคะ เหล่าต้านะคะ หลี่เชี่ยน แล้วก็มีโจอีถงนะคะนะแล้วก็จะมีว่านเผิง ซึ่งว่านเผิงเนี่ย ซีรีส์เรื่องนี้บทอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเล่นบทเป็นเพื่อนนางเอก แต่ว่าต้องบอกว่าความว่านเผิงที่เขาเป็นนางเอกมาหลายเรื่องเนาะที่เราเคยดูยังสวยสวยมากๆ สวยขึ้นกว่าเรื่องที่เคยเป็นนางเอกด้วยนะคะ นี่ก็ถือว่าอาจชอบมากๆด้วย แล้วมีอีกคนนึงนะคะ คืออูจวิ้นถิงนะคะ อูจวิ้นถิงนี่ต้องบอกว่าเป็นน้องชายที่ เรียกว่าแย่งซีนเล็กๆก็ได้นะคะ เป็นน้องชายนางเอกออกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะนะไม่เยอะแต่ว่าออกมาแต่ละซีนเนี่ย ด้วยความรูปลักษณ์ของอู๋จวิ้นถิง แล้วเขาก็เคยเป็นพระเอกมาแล้วอะนะคะนะคือเสียงก็หล่อนะคะ สูงแล้วก็คือความหล่อของเขาอะทำให้ถ้าดูในคอมเมนต์อะนะคะ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้คอมเมนต์อาจจะใครที่ไม่ชอบดราม่าใครที่ขี้รำคาญก็ต้องปิดคอมเมนต์ไปนะคะ เพราะว่าจะมีคนที่ไม่เข้าใจในบริบทต่างๆ ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพออู๋จวิ้นถิงออกมาเนี่ยคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันอุ้ยตกหลุมรักหล่อจังเลยน่าจะมาเยอะๆนะมันก็จะออกแบบว่าทำนองนี้นะคะอ่ะพูดเรื่องนักแสดงกันไปแล้วนะคะนะมาว่ากันอ่ะเป็นตัวละครนะคะหลี่เชี่ยนนะคะเหล่าต้าของเราแสดงเป็นเฉินไม่ตรงนะคะ ส่วนโจอีถงเนี่ยจวงเจียนะชื่อจวงเจียแล้วก็น้องชายนะคะ น้องชายก็คือจวงเหยียนนะคะอู๋จวิ้นถิงเนาะ แล้วเรื่องนี้นะคะ นอกจากคุณจะตกหลุมรักจวงเหยียนนะคะ คุณก็จะตกหลุมรักห่านของเขาด้วย จวงเหยียนเขาจะออกมาพร้อมกับห่านของเขาจีซานนะคะ ก็ตกหลุมรักกันไปเนาะอ๋อแล้วยังมีด้วยนะคะ เขาจะมี3พี่น้องนะจวงเจียแล้วก็จะมีจวงเหยียนแล้วก็จะมีเหอเหนียวเหนียวนะคะนะส่วนทำไมว่า น้องสาวคนเล็กทำไมถึงแซ่เหอก็ค่อยเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ เราก็ไม่ spoil เนาะเอาเป็นว่าเหอเหนียวเหนียวนี่ก็คือใครที่ดูแอบรักให้เธอรู้อะค่ะ ก็จะเนี่ยแหละคนที่เล่นเป็นสางจื้อตอนเด็กนะคะ แล้วน้องเหอเหนียวเหนียวเนี่ยก็เล่นมาหลายเรื่องละนะคะ พูดถึงตัวละครด้วย เหล่าต้าเฉินไม่ตรงนะคะเรียกเฉินไม่ตรงก็แล้วกันเฉินไม่ตรงเนี่ยเป็นอาชีพของเขาเป็นนักแต่งหน้าศพนะคะส่วนจวงเจียเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนเป็นนักขายอะค่ะนะเป็นนักขายพวกอุปกรณ์การแพทย์หรือผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะคะนะแล้วก็เพื่อนเขาก็เหมือนกันนะคะว่านเผิงเนี่ยแสดงเป็นหวังซีเซียนะคะซีเซียเนี่ยเขาก็เป็นอาชีพเดียวกันกับจวงเจียแหละส่วนจวงเหยียนเนี่ยยังจวงเหยียนนะคะน้องนางเอกเนี่ยยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่นะคะแล้วก็เฮอเหนียวเหนียวก็เป็นยังน่าจะเรียนมัธยมต้นนะ พระเอกนางเอกเนี่ยเป็นเพื่อนนักเรียนกันเป็นเพื่อนสมัยม.ปลายนะต้องบอกว่านางเอกเนี่ย พิการนะคะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็พิการขา ต้องตัดขาแบบเข่าลงไปอะค่ะนะแต่ตอนที่เขาก็ใส่ขาเทียมอะนะแต่ตอนที่ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนเดียวกับพระเอกเนี่ยเขาก็ยังใช้ไม้ค้ำยันอยู่นะคะเพราะว่า ขาเทียมมันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะก็ยังเดินต้องใช้ไม้ค้ำยันนี่แหละเขาก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า มีเรื่องต้องช่วยเหลือต้อง เป็นจะบอกว่ามิตรภาพก็ไม่เชิงแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเป็นความผูกพันด้วยเป็นความผูกพันเพราะบางทีครูก็สั่งให้ช่วยเหลือกันโน่นนี่นั่นนะคะมันก็จะมีเรื่องราวอยู่เนาะแล้วเขาก็นางเอกก็ย้ายไปเรียนโรงเรียนอื่นนะต้องบอกว่าทั้งสองคนนั้นมีปมนะคะปมพระเอกจะเป็นปมเรื่องครอบครัวเป็นปมพ่อแม่ พระเอกโตขึ้นมาเนี่ยทำงานเป็นนักแต่งหน้าศพนะคะนักแต่งหน้าศพก็เป็นอาชีพที่พอเราดูเราก็จะได้ความรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะ ด้วยวัฒนธรรมของทางเมืองจีนน่ะเนาะ พระเอกใช้ชีวิตกับย่านะคะเราก็จะในซีรีส์เขาจะเรียกไหนไนไหนไนเป็นเฉินไหนไนนะคะเราก็จะไหนไนตามไปด้วยเนาะก็เรียกเป็นย่าอยู่กับย่าซึ่งต้องบอกว่า นางเอกเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตเมืองเดียวกันแล้วนะแต่แม่นางเอกยังอยู่นะคะแม่นางเอกอ่ะเป็นร้านขายไก่นะคะนะแม่นางเอกชื่อเลี้ยวเทา <laughs> คนละแซ่กันไปเลยเนาะ เป็นร้านขายไก่ก็ยังอยู่ในเมืองเดียวกับพระเอก นะแล้วก็นางเอกเนี่ยไปทำงานที่เมืองใหญ่ละ น่าจะเป็นที่เซี่ยงไฮ้นะถ้าจำไม่ผิดเนาะคือบางทีเวลาเราดูเราก็ไม่ค่อยได้จำไอ้เรื่องพวกนี้นะคะ แอดไม่ได้เขียนสคริปต์นะก็ว่ากันไปนะคะเนี่ยแหละไปทำงานเซี่ยงไฮ้แล้วก็นานๆกลับบ้านทีเพราะนางเอกเนี่ยต้องบอกว่าบ้างานเพราะด้วยความที่ปมของเขาคือเขาพิการไงเขาพิการเขาก็อยากพิสูจน์ตัวเองนะคะเพื่อให้ประสบความสำเร็จเนาะแล้วมันก็แบบว่าฉากเปิดตัวมันก็จะเป็นแบบพระเอกนางเอกเจอกันในสถานีรถไฟแล้วนางเอกต้องว่านางเอกเป็นคนที่แบบว่า จะไม่เหมือนตอนสมัยมัธยมปลายนะมัธยมปลายเขาก็จะเป็นคนมีปมเพราะว่ามันเป็นวัยรุ่นนะเนาะวัยรุ่นแล้วเราเองพิการอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีปมนะแต่พอเขาโตขึ้นอายุมากขึ้นในซีรีส์เนี่ยเป็นช่วงตอนที่เขาอายุ30กันแล้วนะคะนะพระนางอายุ30แล้วนะเขาก็ผ่านชีวิตมา นั้นนางเอกก็จะอุ้ยแบบสดใสร่าเริงมากๆมันเหมือนคนที่บางทีมีปมในใจแต่ก็พยายามแสดงออกอันนี้แอดมองเองนะว่าพยายามแสดงออกที่มันเกินจริงไปนิดนึงแล้วนางเอกก็ขี้เตาะ พอนางเอกขี้เตาะอ่ะมันทำให้แบบว่าในคอมเมนต์อ่ะมันจะเดือดเพราะมีความรู้สึกว่าทำไมนางเอกแบบว่าเป็นแบบนี้ประมาณนี้เนาะนางเอกก็เตาะแล้วพระเอกก็ขึมจังเลยนะคะนะแต่พอแบบ พอเจอกันคือนางเอกมีเหตุให้ต้องกลับบ้านนะคะนะก็มาเจอกันก็เหมือนมันเหมือนกับความรู้สึกมันฟื้นขึ้นมานะคะความรู้สึกมันฟื้นขึ้นมา แล้วก็ เนี่ยแหละ ไหนๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาแฟนให้หลานนะคะเพราะว่านะไปนัดบอร์ดไปดูตัวอะไรแล้วก็ นะเฉินไม่ตรงก็ไม่ยอมแต่งงานไม่ยอมมีแฟนสักทีก็เนี่ยแหละปมในใจเขาก็คือนางเอกไงพอเขากลับมาก็เอาเป็นว่าเขาก็มาเตาะกันใหม่มาจีบกันใหม่แล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้นะ love scene ใช้คำว่า kiss scene ก่อน kiss scene ได้ฉ่ำมากเป็นเรื่องที่เหล่าต้าต้องบอกว่าเหล่าต้าจูบเยอะที่สุดจูบเยอะจูบแบบเดือดนะคะแล้วนางเอกเหมือนกันนางเอกเรื่องอื่นๆนะคะโจอีถุงก็เห็นเขาแบบว่าก็ไม่ค่อยมี kiss scene สักเท่าไหร่มีก็เล็กๆน้อยๆเหมือนหลบๆนะคะแต่เรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่หลบเลยนะนอกจาก kiss scene แล้วมันก็จะมีฉากอุ่นเตียงนะคะมีฉากอุ่นเตียงมี love scene ที่แอดมองว่ามันเดือดมากๆเลยนะซึ่งก็โอเคละก็ service แฟนๆไปนะแต่ยังไงก็ตามแต่ถือว่าพระนางเนี่ยเขาทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆทำได้ดีสมจริงแล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆเขาชอบกันจริงๆนะคะคือมันสนุกเลยนั้นโรแมนติกเนี่ยต้องบอกว่าโรแมนติกอยู่แล้วนะส่วนดราม่าก็จะเป็นดราม่า ไม่ได้มีพวกตัวอิจฉานะคะต้องบอกว่าไม่มีตัวอิจฉา อาจจะมีแฟนเก่าพระเอกนะคะแต่แฟนเก่าพระเอกก็ไม่ได้มาแนวอิจฉานะคะนะมาทำให้เหมือนกับว่ามีนางเอกหึงเล็กๆแต่ว่าสุดท้ายก็โอเคนะคะเพราะว่า ไม่อยาก spoil เอาเป็นว่าแฟนเก่าพระเอกไม่ได้สร้างปัญหาให้ส่วนแฟนเก่านางเอกสร้างปัญหาเล็กน้อยแต่ว่ามันก็เป็นตัวกระตุ้นให้พระเอกแบบแสดงความหึงหวงออกมาได้มีการคุยกันเคลียร์กันแล้วก็มันแป๊บๆคือเรียกว่าเข้าใจผิดกันหึงกันแล้วก็ภายในแบบว่าภายในตอนเดียวก็ กลับมาดีกันแล้วก็จูบกันมันก็จะเป็นแบบเนี่ยแหละคือมันดีจริงๆนะคะต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้แต่คนไม่ค่อยพูดถึงไม่รู้ทำไม นะแล้วก็ในคอมเมนต์นะวนมาเรื่องคอมเมนต์อีกแล้วเพราะว่าพอมันจะมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าพระนางเอกเนี่ย นางเอกกับพระเอกเนี่ยคือชอบกันใช่ไหมคะนางเอกก็เหมือนกับเตาะพระเอกเหมือนจะจีบเหมือนจะอ่อยอะไรเงี้ยแล้วพอจะคบกันจริงๆเข้าเนี่ยนางเอกก็จะมีปมของนางเอกคือนางเอกจะไม่กลับมาอยู่เมืองนี้เพราะว่านางเอกอ่ะมีธุรกิจหรือว่าวางแผนธุรกิจวางแผนงานอะไรนางเอกต้องการอยู่ที่เซี่ยงไฮ้แต่พระเอกก็ต้องการอยู่ที่บ้านเกิดประมาณเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นเรื่องที่อาจจะเนี่ยมันจะเป็นดราม่าเรื่องนี้ซึ่งนอกจากดราม่าในเรื่องแล้วคนดูก็ดราม่าด้วยนะแล้วปมเรื่องขาของนางเอกเนี่ย มัน ก็จะส่งผล กับ love scene แล้วมันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดเป็นดราม่ากันนะคะก็ดราม่ามันก็จะเป็นเรื่องแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องบอกว่าจบดีจบสวย แล้วเรื่องนี้นะ CG เขาทำดีมากนะ CG ไอตอขานะคะเขาเรียกตอขาตอนที่นางเอกถอดขาเทียมออก ทำดีจนแบบว่าสมจริงแล้วนางเอกก็แสดงดีนะคะมีฉากที่แบบนั่งแล้วก็เอามือลูบขาเทียมจนในคอมเมนต์มีคนบอกว่านางเอกคนเนี้ยเขาขาขาดจริงหรือเปล่านะก็อุ้ยฮากันกิ้งนะคะว่านางเอกเขามีขามาหลายเรื่องแล้วนะคะมันเป็น CG นะคือเนี่ยนี่คือความสมจริงแล้วความที่นางเอกเขาก็จะมีเดินกระเพกนะมีเดินกระเพกมีแบบเวลาจะขึ้นบันไดโน่นนี่นั่นนะคะคือเรียกว่าเขาเก็บรายละเอียดทุกเม็ดว่าคนที่ใส่ขาเทียมเนี่ยมันจะมีความกระเพกเล็กน้อยถ้าเดินปกติอาจจะมองไม่ชัดแต่ว่ามันก็จะมีความประดักประเดิดมีความแบบเล็กๆน่ะให้เราได้มองเห็นว่าอ๋อเขาใส่ใจในรายละเอียดนะคะนะต้องบอกว่าทั้งตัวนางเอกผู้กำกับอะไรพวกนี้ถือว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดดีมากนะคะก็โอเคแหละนะมันทำให้คนเชื่อทำให้คนต้องมีคอมเมนต์ถามด้วยว่านางเอกคนเนี้ยเขาขาขาดจริงหรือเปล่าเอาคนขาขาดมาเล่นนะคะไม่ใช่นะมีขามาหลายเรื่องแล้วนะคะ นะแล้วก็ ตัวละครเสริมอื่นๆนะคะหวังซีเซียนะคะว่านเผิงเขาก็มีคู่ของเขานะคะแล้วก็ตลกด้วยคู่ของเขาอ่ะเป็นแพทย์แผนจีนนะคะเป็นแพทย์แผนจีนแล้วก็คือตลกอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรายิ้มทำให้เราหัวเราะได้นะคะ สิ่งที่แอดชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ feel ครอบครัวนะคะคือจริงๆด้วยโทนเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าใกล้เคียงกับเรื่องณที่สายลมพัดผ่านที่เหล่าต้าแสดงอะค่ะที่มันเป็นแบบเป็น feel แบบบรรยากาศของ นอกเมืองหรือเมืองที่มันชนบทออกไปนะมันเป็นเหมือนกับเหมือนเมืองอันนี้ที่หนานผิงนะคะหนานผิงเนี่ยเหมือนกับว่าในชุมชนนั้นเหมือนคนรู้จักกันนะคะแต่จริงๆมันก็เป็นเมืองใหญ่นะมันเป็นเมืองใหญ่แต่เพียงแต่ว่าเหมือนกับ คนก็รู้จักกันในเมืองอะนะคะ ความเป็นครอบครัวนะคะความสัมพันธ์นะบ้านพระเอกนะคะใน พระเอกอยู่กับญาติแต่ว่าบ้านเขาอ่ะมันให้ feel ที่อบอุ่นนะคะบ้านนางเอกก็เช่นเดียวกันนะคะนะมีนางเอกมีแม่นางเอกนะคะนะน้องสาวน้องชายก็มีพ่อเลี้ยงด้วยประมาณนี้คือมันเป็นความอบอุ่นแล้วดูแล้วเรายิ้มเรามีความสุขอบอุ่นทั้งสองครอบครัวนะคะรวมถึง อารมณ์แบบเขาจะมีฉากที่แบบในเมืองที่ร้านขายไก่ของแม่นางเอกประมาณนี้มันก็จะมีอะไรที่ทำให้เรายิ้มทำให้เรารู้สึกดีนะคะแล้วฉากที่เวลามีฉากดราม่ามีเรื่องของความสูญเสียด้วยนะคะอ่ะ spoil เล็กน้อยก็แล้วกันพ่อเลี้ยงนางเอกเสียนะคะพ่อเลี้ยงนางเอกเสียเป็นฉากที่แอดร้องไห้ เพราะว่าอาจจะด้วยเราเองเราผ่านการสูญเสียมานะคะเราผ่านการสูญเสียมาติดกันนะคะนะแล้วพอเรามาดูเรื่องนี้เราไปเห็นที่เขาจัดงานแล้วมัน อารมณ์มันขึ้นมาแต่คนอื่นก็เป็นเหมือนกันนะคะคือแสดงได้ดีแล้วบทร้องไห้บทอะไรพวกเนี้ย นะแสดงดีกันหมดเลยนะดราม่า ก็ทำให้เราร้องไปด้วยนะและเป็นเรื่องของความผูกพันนะคะนะร่วมไหนไนเขาจะมีเพื่อนของเขานะคะเฉินไหนไนเนี่ยเพื่อนของเขาก็คือย่าหลินก็จะเรียกกันย่าหลินนะคะแล้วก็ครอบครัวนางเอกพวกนี้แหละมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีแล้วเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าคอสตูมดีนะนางเอกเนี่ยแต่ละชุดนางเอกชุดก็จะแบบว่าเซอร์หน่อยนะคะบางคนอาจจะมองดูว่ามันพะรุงพะรังเพราะว่านางเอกเขาจะแต่งตัวแบบว่าให้มัน ให้น้อยชิ้นไม่ได้อะค่ะจะไปใส่สั้นๆหรืออะไรพวกนี้ไม่ได้เพราะเขาต้องปิดขาเทียมเขาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนางเอกก็ทำกระโปรงก็ต้องยาว คลุมเท้านะคะคลุมข้อเท้ากางเกงก็ต้องแบบโคร่งๆหน่อยนะคะคือตอนแรกแอดก็ไม่ได้นึกนะว่าทำไม costume นางเอกต้องทำแบบนี้อ๋อมันต้องออกแนวนี้เพราะว่าเขาต้องปิดขาเทียมเขานะคะขาเทียมมันก็จะเป็นแบบละเป็นลายๆเป็นดำๆหน่อยซึ่งเขาก็จะให้เราเห็นนะคะให้เราเห็น costume เนี้ยสวยแล้วนางเอกเรื่องนี้สวยกว่าปกติว่านเผิงก็สวยนะเอาเป็นว่าเสื้อผ้าหน้าผมทุกสิ่งทุกอย่างมันดูลงตัวไปหมดเหล่าต้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะเหล่าต้าเนี่ยหล่อหล่อ หล่อวัวตายวัวตายควายล้มนะพูดอย่างนี้เลยนะคะหล่อกว่าไอ้เรื่องยายปลาหมึกซะด้วยซ้ำนะคะโกโกสควิดยายปลาหมึกน่ะนายเย็นชากับยายปลาหมึกหลายๆคนก็คงจะดูแล้วอะนะคะเพราะว่ามันซีรีส์นานแล้วแล้วก็โด่งดังมากๆนะคะหลายๆท่านก็เป็นแฟนหลี่เชี่ยนมาตั้งแต่เรื่องนั้นนะต้องบอกว่าหล่อหล่อยิ่งกว่าเรื่องนั้นอีกนะคะหล่อมากขึ้นอายุ30นี่ยิ่งหล่อไม่รู้จะพูดยังไงนะเหล่าต้าของเราทุกคนนะคะ ว่านเผิงก็หล่อ <laughs> ว่านเผิงสวยนะอูจินถิงก็หล่อนะเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอเคเสื้อผ้าหน้าผมดีหมดและที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้ เพลงประกอบนะคะเพลงประกอบมันเป็นเพลงเหมือนกับมัน art หน่อยมันออกแนวแบบว่า มันเข้ากับอารมณ์แล้วพอเราฟังปุ๊บพอดนตรีขึ้นปุ๊บเพลงขึ้นมาปุ๊บมันทำให้เราเหมือนกับดึงเราเข้าไปในเรื่องดึงเราเข้าไปอยู่ในบรรยากาศไม่ใช่แค่ในเรื่องราวนะ มันเป็นบรรยากาศของเมืองนั้นด้วยบรรยากาศของซีนนั้นมันทำให้เรารู้สึกมันอินไปด้วยทั้งที่บางทีเราไม่ได้อ่านไอ้ความหมายด้วยซ้ำนะคะแต่พอเราอ่านความหมายด้วย ซึ้งแล้วก็อินมากขึ้นไปอีกนะคะคนเขียนเพลงทำไมถึงเขียนเนื้อเพลงได้แบบว่าลึกซึ้งมากขนาดนั้น แอดอวยเกินไปไหมแล้วก็ใส่อารมณ์เกินไปไหมแต่เราชอบจริงๆแล้วคนไม่พูดถึงอันนี้คือเรื่องที่แบบว่าหงุดหงิดมากว่าทำไมไม่พูดถึงทำไม WeTV ไม่เอาขึ้นมาหน้าแรกให้คนเห็นแล้วให้คนกดเข้าไปดูนะถ้าคนดูเยอะๆเนี่ยมันก็จะพูดถึงกันในวงกว้างนะคะมันก็จะโด่งดังมากกว่านี้อีกนะคะแอดแนะนำเลยให้คะแนนเท่าไหร่นะคะ10 เต็ม 10 ร้อยก็ได้นะเพราะว่าคนอื่นอาจจะให้น้อยเพราะว่าคนอื่นอาจจะมีบอกว่ารำคาญนางเอกทำไมอย่างง้นทำไมอย่างนี้โอ้แบบว่าตำหนิติเตียนตำหนิไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ยอมเข้าใจปมนั่นคือเราต้องเข้าใจปมในเรื่องของในทางจิตวิทยานะของคนที่พิการเขาต้องมีปมอะไรการแสดงออกของเขาเป็นยังไงเนี่ยไม่ยอมเข้าใจแล้วก็เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ว่าเพราะฉันโลกสวยนะคนเรามันต้องทำอย่างนั้นมันต้องทำอย่างนี้สิพอไม่ได้ดังใจตัวเองก็ว่านะคะก็มันก็จะมีเนาะนะบางท่านถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะแบบว่าบอกแอดรำคาญแล้วทำไมไม่ปิดคอมเมนต์ล่ะแหมบางทีมันก็อดไม่ได้นะคะอยากจะรู้ว่าคือเราฟินเราก็อยากจะรู้ว่าคนอื่นฟินเหมือนเราไหมแต่คนอื่นดันมาว่าอย่างเงี้ยเราก็เลยหงุดหงิดเนาะนะเอาเป็นว่าร้อยเต็ม10นะคะนะเชิญชวนให้ดูเลยนะแต่ว่ามันมีทาง VTV ที่เดียวนะคะก็ ช่องทางอื่นไม่รู้นะคะช่องทางอื่นไม่รู้แต่ว่าที่ถูกลิขสิทธิ์มันก็จะอยู่ที่ VTV เนาะเชิญชวนให้ดูค่ะนะคลิปหน้านะคะมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ